สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าก็จะพามาทำแกงผักหวาน ใส่เห็ดโคน แล้วก็ไข่มดแดงจ้ะ อันนี้เห็ดโคนแช่ช่องฟรีซไว้ เพราะพี่สาวเขาซื้อไว้ให้เนาะ เห็ดโคน แล้วก็มีไข่มดแดง ไข่มดแดง ไข่มดแดงก็แพงมากนะ ที่สุโขทัยโลละประมาณ 450 ถึง 500 เนาะ ก็จะมี นี่ อันนี้ผงรสดี พริกที่โขลกแล้ว อันนี้ก็จะเป็นปลาร้า ถ้าคนไหนไม่กินปลาร้าก็ไม่ต้องใส่นะคะ นี่ค่ะ ย่าก็จะมาแกงผักหวาน แกงแบบบ้านๆ ง่ายๆ เนาะ พริกที่โขลกแล้ว <coughs> โอ้ย ขอโทษเด้อ <coughs> ฉุนพริก น้ำปลาร้า ย่าใส่ไปเลยนะ ใส่ไปเลย แล้วแต่นะคน อันนี้รสดี ใส่เข้าไป ใส่เกลือสักนิดนึง ใส่เยอะเดี๋ยวเค็มนะ ใส่เกลือแกงเนาะ นี่จ้ะ เกลือแกง คราวนี้ก็ใส่เห็ดโคนลงไปก่อนจ้ะ ใส่เห็ดโคนลงไป เดี๋ยวรอมันเดือดก่อนนะ รอมันเดือดก่อนนะคะ เดือดแล้วค่ะ เดือดแล้ว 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 เดือดแล้วก็จะใส่ผักหวานลงไป เดี๋ยวไข่มดแดงย่าจะใส่ทีหลังนะ แกงแบบบ้านๆ ง่ายๆ เนาะ ใส่เข้าไป ผักหวาน แป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่ง สักแป๊บหนึ่ง เห็นไหม แกงผักหวาน ใส่เห็ดโคน เดี๋ยวค่อยใส่ไข่มดแดง นี่ รอผักหวานสุกสักหน่อยก่อน อร่อย อร่อยมาก แกงแบบบ้านๆ ไม่หวงสูตรนะ <laughs> ใครจะทำตามก็ได้ นี่เห็ดโคนเห็นไหม เห็ดโคน ดอกสวยๆ รอให้เดือดสักแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ ว่าจะอันนี้สักหน่อย แกงแบบบ้านๆ ง่ายๆ พริกก็มีตะไคร้ หอม กระเทียม พริกสด แค่นั้นเอง อร่อย หวาน หวานเห็ดแล้วก็หวาน นี่จ้า ผักหวานก็สุกแล้วเนาะ ใส่ไข่มดแดงลงไปเลย ใส่ไข่มดแดงไปเลยค่ะ โอ้ น่ากินไหมคะ นี่ อร่อย อร่อยนะคะ จะบอก มากินด้วยกันค่ะ นี่จ้ะ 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 เดี๋ยวแป๊บนึง เราไม่ต้องคนมากนะ เอาแค่นี้พอ จ้า แค่นี้เราก็ปิดแก๊สได้เลย ปิดแก๊สเลย <coughs> เสร็จเรียบร้อย เสร็จแล้วค่ะ แกงเห็ดโคนผักหวาน แกงเห็ดโคนใส่ผักหวานใส่ไข่มดแดง แกงแบบบ้านๆ นะคะ นี่ค่ะ อร่อย อร่อยค่ะ แกงแบบนี้เนาะ กินแบบอย่างเราอายุเยอะแล้ว แบบย่าเนี่ยอายุเยอะ ไม่ต้องกินมันมากเนาะ กินแบบกับข้าวบ้านๆ แบบเนี้ย จะดีค่ะ นี่นะคะ คลิปนี้ย่าน้องคุณก็ขอจบแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า และคลิปต่อๆ ไปนะคะ สวัสดีค่ะ